สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเรียนรู้การใช้เครื่อง จักรปักคอมพิวเตอร์ CHOICE รุ่น GC-MINI-1201 นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการ ปักหมวกนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนชุดหมวกแล้ว นะครับ เราเปลี่ยนชุดหมวกไปแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาเลือกลาย นะครับ เลือกลาย ขั้นตอนก็คือเหมือนกับปักผ้านะครับ แต่ว่าไม่ต้องกลับลาย เครื่องจะกลับลายให้อัตโนมัตินะครับ เวลาเราปักหมวก เราเปลี่ยนชุดหมวกแล้ว นะครับอันนี้เจาะสีนะครับ ก็ สีที่2ครับ ครับ อันนี้จะเจาะกี่สีเราก็ตั้งสีเหมือนคล้ายๆการปักผ้านะครับ ขั้นตอนเดียวกัน แล้วก็มา เลื่อนในขั้นตอนหน้าที่4ก็คือเช็คพื้นที่การปัก แล้วก็ตั้งสะดึง นะครับนี้เราไปเลือกสะดึงก่อน นะครับ นะครับ พอเราเลือกสะดึงเสร็จเครื่องก็จะเซต ตัวเครื่องให้อัตโนมัตินะครับ ในการปักมาอยู่ที่ center ของเครื่อง นะครับ ดูในหน้าต่างเนี่ยตอนนี้ นะครับ จริงๆเราไม่ต้องเช็คพื้นที่ก็ได้นะครับ เพราะว่านี่คือพื้นที่มันปักอยู่ใน มันฟ้องอยู่แล้วว่าสามารถปักได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเช็คเราก็เช็คได้ นะครับ เครื่องก็จะเช็คพื้นที่ให้ ครับตอนนี้เราก็มาประกอบชุดหมวกเข้าไป นะครับ เวลาใส่เราก็เอียงข้างเอาหมวกเข้าไปก่อน นะครับ แล้วก็กดตัวล็อก เหมือนกันเลยครับ เหมือนกับ ที่เรา กดกับการเตรียมใส่ก็คือกดตัวล็อกเนี่ย ง้างออก นะครับ แล้วก็ดันหมวกเข้าไป นะครับ ดันหมวกเข้าไป แล้วก็คือพอ ครับ เมื่อเราประกอบชุดหมวกเข้ากับตัวเครื่องจักรปักแล้วนะครับ เราจะมา test การปักตำแหน่งการปักอีกทีก็ได้ หรือเราจะไม่ test ก็ได้นะครับ เครื่องก็จะทำการ test ให้ นะครับ อยู่ที่เราชำนาญเราก็อาจจะไม่ต้อง test ซ้ำนะครับ จากนั้นก็ ออกจากหน้าต่างการ เซตหน้า นะครับ แล้วก็มายืนยัน เพื่อพร้อมจะปักนะครับ จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนการปักได้เลยครับ ครับตอนนี้ก็ปักเสร็จ รอบแรกแล้วครับ การขั้นตอนการปักหมวก นะครับก็มีขั้นตอนแค่นี้ครับ